อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
โอ้อันนี้บุกครับท่านผู้ชม บุกลำสวยงามมากเลยโอ้ท่านผู้ชมดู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 เห็ดแบบเมื่อสักครู่เนี่ยครับเห็ดแบบเดียวกันเลยดูดู โอ้ครับนี่นี่ แถวนี้แหละครับเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเหยียบไปนี่มีแต่ดอกเห็ด สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับเช้านี้พ่อพงษ์มาสวนนะครับนี่ครับด้านหลังนี่คือสวนของพ่อพงษ์นะครับเป็นสวนผสมผสานก็ห่างจากบ้านประมาณกิโลนี่แหละครับออกมาแป๊บเดียวก็ถึงสวนแล้วนะครับวันนี้มาตัดหญ้าไปให้ตั๊กแตนนะครับไปเอาใบกล้วยนะครับ นี่ครับใบกล้วย แล้วก็หญ้านะครับได้แล้วนะครับ คราวนี้เราจะ ไปหาเห็ดนะครับท่านผู้ชม นี่ ได้อาหารตั๊กแตนแล้วเนี่ยป่าบริเวณนี้นะครับเป็นป่าชุมชน ซึ่งเป็นป่าเห็ดทุกอย่างเลยนะครับออกเป็น เห็ดละโงกเห็ดไข่อะไรเงี้ยครับชาวบ้านก็จะมาหากินแถวนี้แหละในพื้นที่สามสิบไร่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณป่าเนี่ยมีต้นยางนาเยอะแยะเลยอันนี้ก็จะเป็นสวนของพ่อพงษ์จะทำเป็นสวนผสมผสานรอบนอกนี่ก็ปลูกหวาย อ่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มาตัดหวายไปกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาสำรวจหาเห็ดปวกเพราะว่าเมื่อก่อนพ่อพงษ์เคยเก็บเห็ดปวกได้บริเวณนี้แหละนะครับเนี่ยริมทางเนี่ยนะครับ ก็เคยเก็บได้แล้วเราไปหาที่เก่าเราเผื่อมันออกเห็นที่อื่นออกเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครั้งก่อนพ่อพงษ์ได้ บริเวณนี้แหละโอ้ออกเยอะเลยนะครับคราวที่แล้ว มาดูว่ามันจะมีไหม นี่ นี่นะ นี่แหละ นี่บริเวณนี้แหละครับคราวที่แล้วที่พ่อพงษ์ได้ โอ้ มันมีแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นเห็ดเบื่อหรือเห็ดอะไรก็ดอกเล็กๆเนี่ยมันเริ่มเน่าแล้วครับนี่ นี่เยอะเลยนะครับบริเวณนี้แหละครับที่เห็ดปวกที่พ่อพงเก็บได้นะโอ้อันนี้บุกครับท่านผู้ชม บุกลำสวยงามมากเลย ต้นบุก เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆ โอ้นึกว่าเห็ดปวกดีใจหมดเลยดูดู เนี่ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะโอ้ออกเยอะเลยนะครับเป็นเห็ดเบื่อมั้งครับนี่ หรือว่าเห็ดอะไรที่เขาเรียกเห็ดบานค่ำหรือเปล่า ที่มันบานมาตอนเย็นๆแล้วมันก็ เน่าไปอะครับบริเวณนี้แหละครับนี่ คราวที่แล้วที่พ่อพงเก็บได้ เยอะนี่ออกเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ย มันยังไม่ออกท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูที่ใหม่ นี่บริเวณที่มันเคยออก ตรงนี้ก็มีดอกใหญ่ๆนะครับตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างนู้นนะครับที่หนึ่งที่เคยเก็บได้ ไม่รู้จะทันชาวบ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้ามันออกเนาะ เพราะว่าเราเองก็ ไม่ใช่สายที่ หาเห็ดหาอะไรเก่ง นะครับเนี่ยถ้าเข้าไปด้านในก็จะเป็นป่ายางนานะครับท่านผู้ชม มีเห็ดออกสารพัดเลยชาวบ้านนี่ จุดตะเกียงมาเลยนะครับท่านผู้ชม จุดตะเกียงมา หาเห็ดใครมาเช้าก็ได้เยอะใครมาสายก็ได้น้อยอู้ อะไรเนี่ย อู้ท่านผู้ชมดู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  เอ้า เห็ดเบื่อมั้งครับเนี่ยกินไม่ได้หรอกครับนี่นี่ดู ดู โอ้ ท่านผู้ชม เยอะมาก น่าจะเป็นเห็ดปวกให้เนาะนะครับนี่ ถ้าเป็นเห็ดปวกนี่โอ้ย พ่อพงนี่ลาบปากเลยนะครับ ท่านผู้ชมเสียดายมากเลยดู เป็นกอเป็นกอ โอ้น่าจะเป็นเห็ดปวก เดินไปดูอีกนะครับ นู่นนะครับที่ที่พ่อพงเคยเก็บได้เดี๋ยวเราก็ค่อยไป แล้วก็หาเดิน อ้าวนั่นอีก ดูดู ท่านผู้ชม เห็ดแบบเมื่อสักครู่เนี่ยครับเห็ดแบบเดียวกันเลยดูดู โอ้ทำไมไม่เป็นเห็ดปวกเออ ทำไมไม่เป็นเห็ดปวกดู โน่นดอกเล็กมันน่าทานมากเลยท่านผู้ชมแต่ทานไปเนี่ยก็คงต้อง กลับบ้านเกิด <laughs> ดู ดอกสวยมากเลยนะครับดอกตุมๆนี่ โอ้ยหนอ น่าจะ เป็นเห็ดปวกให้ก็ไม่ได้ นี่ บริเวณเนี้ยเห็ดน่าจะออกดี นี่ผมไปดูที่ที่ผมเคยเก็บดีกว่า เอา เถา ย่านางเนี่ยครับย่านางก็เยอะครับ ป่า นะครับมีป่าก็มีอาหารเนาะ อุดมสมบูรณ์ ดู เราก็หาได้แต่ริมทางอย่างนี้แหละ ผมเข้าป่าคนเดียวไม่ค่อย ถนัดนะครับกลัว เนี่ยขนาดป่าเนี่ยพื้นที่สามสิบไร่นะครับผมยังไม่ได้เข้าไปตรงกลางๆเลย ครับอยู่แต่ริมๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปดูที่ที่ อ่า ผมเคย เก็บได้นะครับ ตอนนั้นได้เยอะเลยนะครับเป็นตะกร้านู่นแหละ ได้แต่ดอกสวยๆดอกตูมๆนี่ เนี่ยเนี่ยบริเวณนี้แหละครับเนี่ยท่านผู้ชม นี่นะที่ที่ผมเคยเก็บได้ นี่ นี่ผมเคยเก็บได้ นี่ครับ เมื่อปี กายปีก่อนโน้นนะครับนี่นี่ แถวนี้แหละครับเนี่ยเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเหยียบไปนี่มีแต่ดอกเห็ด ปีนี้ยังไม่เกิดนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นรอยเขี่ยรอยอะไรเลยถ้าเกิดสมมติว่า มันเกิดนี่รอยเขี่ยตรงนี้ ไม่มีใบไม้ครับนี่ ท่านผู้ชม เนี่ยแถวเนี้ยเต็มหมดเลยนะครับเขาบอกว่าถ้ามันเคยเกิดมันก็จะเกิดที่เดิมนี่แหละแต่เราไม่รู้ เวลามันเกิดเนาะว่ามันจะเกิดช่วงไหน นี่นะครับท่านผู้ชมยังไม่มี มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่เกิดอย่างเงี้ย นี่ครับท่านผู้ชมเป็นป่ายางนานะครับที่ บริเวณนี้เห็ด ละโงกเห็ดไข่อะไรอย่างเงี้ยก็เกิดนะครับ ชาวบ้านเขาก็จะมาหาตรงนี้แหละนี่ นี่ดูต้นยางนา นะครับ ถ้ามีต้นยางนาเนี่ยก็จะมีเห็ดป่าเกิดนะครับ นี่ เข้าไปด้านในในนู้นนะครับ ก็จะเป็นป่ายางนาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะพาเดินไปหน่อยนึง นะ มันจะมีเห็ดละโงกเห็ดไข่ เกิดนะ ชาวบ้านเขาก็จะมาหาเก็บแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมนี่ นี่ป่ายางนา นี่มันมีแต่เห็ดแบบเดียวกันท่านผู้ชม เนี่ยมีแต่เห็ดอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนผมก็เคยเดินเข้ามาอยู่ นะ นี่ ดู ยังไม่เห็น เห็ด <laughs> นี่เป็นป่าเห็ดทั้งนั้นเลย เป็นป่ายางนานะครับท่านผู้ชมต้นยางนาก็มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ ผม เคยมาเห็น หญ้าลีแพนะครับท่านผู้ชมบริเวณนี้ หญ้าลีแพ เยอะมากผมว่าจะลองเอาไปให้ตั๊กแตนกินอยู่ ครับ เป็นป่ายางนานะครับ น่าจะยังไม่มีเห็ดเกิดท่านผู้ชมถ้ามีเห็ดเกิดนี่ ชาวบ้านเคลียร์ตรงนี้นะ นะครับเคลียร์จนใบไม้นี่ ไม่อยู่ในสภาพแบบนี้หรอกนะครับอันนี้ใบไม้สภาพใบไม้ยัง ปกติอยู่ ยังอยู่ดีเนี่ย บริเวณเนี้ยครับ มันจะมีหญ้าลีแพเยอะๆตอนนั้นนะครับ หญ้าลีแพนะครับอย่างเงี้ยผมว่าจะลองเอาไปให้ตั๊กแตนกินนะครับ เคยเก็บไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เคยเอาไปให้กินครั้งหนึ่งแล้วมันก็กินอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ตอนนั้นมันยังตัวเล็กอยู่ถ้าตัวใหญ่เนี่ยมันจะกิน อ่า ดีกว่าตัวเล็กนะครับหญ้าอะไรที่ใบมันแบบแปลกๆไปอย่างเงี้ย นี่บริเวณเนี้ยมันยังไม่ทันเกิดนะครับตอนนี้มันเพิ่งได้ฝน ตรงนี้จะเต็มไปด้วยหญ้าลีแพบริเวณนี้นะครับ นี่ ป่ายางนาป่าเห็ดป่าชุมชน ที่ชาวบ้านเขามาหากิน กันอยู่ก็บริเวณนี้แหละครับ ยิ่งลึกเข้าไปนู่นก็ยิ่งเป็นป่าเห็ดเข้าไปนะครับสามสิบไร่นะครับบริเวณนี้เป็นป่าชุมชน เราเดินออกดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปลึก เดี๋ยวหลงนะครับ มาคนเดียวด้วย เดี๋ยวหลงทาง เดินกลับนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เห็ดเลยครับ มีแต่เห็ดเบื่อ มีแต่เห็ดที่ กินไม่ได้ครับเห็ดที่กินได้ยังไม่เกิดครับ ถ้าเกิดแล้วป่าตรงนี้นี่โอ้นี่ไงเห็ด อ้าวอันนี้เห็ดเห็ดกินได้มั้งเนี่ยโอ้ไม่ใช่ครับนึกว่าเห็ดปวก นะครับดูข้างบนเหมือนเห็ดปวกเลยนะครับพอดูแล้วมีอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มาหาเห็ดก็ไม่ได้นะครับ กลับบ้านเอาใบกล้วยไปให้ตั๊กแตนกินดีกว่า เดี๋ยวตั๊กแตนมันหิวแล้วแดดออกมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็สวนยางนะครับชาวบ้านสวนยางนี่ก็มีหญ้าลีแพเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้แต่สวนยางเขาจะมีสารเคมี นะครับนี่ นี่หญ้าลีแพทั้งนั้นเลยเนี่ยนี่ นะครับแต่สวนยางเขาจะมีสารเคมีครับผมไม่กล้านำ ไปให้ตั๊กแตนกิน นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับโนนกลับบ้านกัน ตั๊กแตนหิวแล้วครับ แดดมาแล้วครับวันนี้